ค่ะเมื่อกี้คลิปก็ตัดไปนะคะ ต้องขอโทษด้วยอะค่ะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ เรา ขึ้นสามหลักอะค่ะ แล้วก็ปลดไว้สองห่วง แล้วก็รวบหมดเลย เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่เจ็ดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแล้วก็ลงนี่ค่ะ ในนี้ X ลงไป หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดค่ะ X ลงไป เนี่ยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแล้วก็ X ลงไปค่ะ หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด เขาจะทำซ้ำขึ้นไปแบบนี้จนจนได้ขนาดที่ต้องการนะคะ พอถึงได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็แถวอย่างอย่างของที่คนถักบอกอะค่ะ คนถักจะทำขึ้นมาห้าเห็นไหมคะ ขึ้นมาห้าแล้วก็แถวที่ที่ห้าเนี่ยเดี๋ยวคนถักจะมาบอกวิธีทำอีกอีกรอบหนึ่งอะค่ะทำจนจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วอะค่ะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีทำแถวแถวที่ห้านะคะ แถวสุดท้าย อันนี้ก็เหมือนเดิมอะค่ะ โซ่เจ็ดแล้วก็ขึ้นหลักให้เขา อ่าขึ้นขึ้นตรงเนี้ยมุมให้เขาเนี่ยค่ะ เหมือนเดิม สามหนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบหมดเลยห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้าขั้นด้วยโซ่ห้านะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นหลักให้เขา ทำแบบนี้ค่ะ วน อ่าวนไปเลยนะคะ วนไปจนได้ขนาดที่ที่ตรงเองอ่าตัวเองต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทำวนไปเลยนะคะ นี่เนาะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะวนมา เห็นไหมคะนี่ คนต่อจะ คนถักเนี่ยอ่า พยายามต่อให้ได้สามดอกอะค่ะ เห็นไหมเอ่ย ค่ะ คนถักพยายามอ่าต่อให้ได้ตรงช่วงหน้าอกเนี่ย ให้ได้ขนาดเท่าหน้าอกของเราเนี่ยให้ได้สาม สามดอกอะค่ะ เพราะว่าเราจะมีตรงแขนตรงนี้เห็นไหม แขนจะต่อดอกที่ตรงนี้ซ้ายขวาเนี่ยค่ะ แล้วตรงจะมีตรงกึ่งกลางตรงนี้เป็น เป็นเนี่ยหนึ่งเนี่ยให้ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถัก ถักวนไปจนถึงแถวสุด สุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมา มาแนะนำอีกทีค่ะ ว่าแถวสุดท้ายทำแบบไหน ถักวนไปเลยนะคะ ค่ะ คนถักถักวนมาได้ทั้งหมดสี่ สี่แถวแล้วเนาะ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมาจบงานแถวที่สี่ให้ดูนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่มาเจ็ดตรงนี้ใช่ไหม โซ่เจ็ดแล้วก็แทงลงไปในนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ดึงลอดออกมาเลย แล้วก็ดึงออกมานี่เลย เนี่ยค่ะ จบแล้ว ส่วนแถวที่ห้านะคะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ ล่นห่วงเข้ามาในนี้ ให้อยู่ในกึ่งกลางนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มค่ะ ลงปักหลักมาในนี้ สองหลักเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ดึง จากตรงนี้เราเป็นโซ่ห้า อ่า โซ่ห้าใช่ไหมคะ พอ พอแถวสุดท้ายอะค่ะ คนถักจะเป็นโซ่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ เป็นโซ่สิบเอ็ด แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ลงหลักเหมือนเดิมเลย หลักนี้ หนึ่ง สอง สาม ทุกหลักปลดไว้สองห่วงนะคะ แล้วก็รวบทีเดียว เนี่ยค่ะ แค่แถวสุดท้ายอะค่ะ จะเป็นโซ่สิบเอ็ด เพื่อจะเชื่อมต่อกันตรงนี้ค่ะ จะเป็นประมาณอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาจะต่อเชื่อมต่อหากันแต่ละโซ่อะค่ะ ตรงมุมอะค่ะ เป็นโซ่สิบเอ็ด ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ เอ็กลงไป ทุกห่วงเลย ทำแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด ทุกห่วงเลยนะคะ โซ่เจ็ดค่ะ วนไปเนี่ยค่ะ จนถึงมุมนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มลงเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นหลักให้เขา โซ่สิบเอ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แค่แถวสุดท้ายนะคะ แต่ละคนก็อ่าอ่าถ้าถ้าบางคนจบสมมติว่าอ่าแถวที่สามโอเคแล้วขนาดได้ได้ตามที่คำนวณแล้วอะค่ะ ก็แถวที่สี่ต่อไปก็ อ่าเป็นโซ่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยค่ะ แถวสุดท้ายจะเป็นโซ่สิบเอ็ดตรงระหว่างอ่าหลักตรงนี้ค่ะ ตรงขั้นตรงมุมอะค่ะ แค่นั้นเอง เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาก็จะได้แบบนี้ ถักถักวนไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ให้ถึงจบจบเลยอะค่ะ โดยตรงนี้ก็เป็นโซ่เจ็ดเหมือนเดิม ระหว่างนี้เป็นโซ่เจ็ดเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สิบเอ็ดแทน ถักวนไปเลยนะคะ ค่ะ มา อ่า ถึงสุดท้ายแล้วเนาะ แถวสุดท้ายแล้ว เหมือนเดิมค่ะ โซ่เจ็ด โซ่เจ็ดแล้วก็ เนี่ยค่ะ แทงลงไปในนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ดึงลอดมา ดึงลอดมาเลย อันนี้คือจบงานแล้วนะคะ แล้วก็ X ไปอีกหนึ่งที นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตัดใหม่ได้เลยค่ะ ก็จะมีแค่ อ่า ตรงนี้แค่ แถวสุดท้ายอะค่ะ อย่างที่บอก หนึ่ง สอง สาม สี่ พอแถวที่ห้าเนี่ย ตรงระหว่าง ระหว่างเนี้ยค่ะ จะเป็นโซ่สิบเอ็ด แค่นั้นเอง เนี่ยค่ะ โซ่สิบเอ็ด โซ่สิบเอ็ด แล้วก็โซ่สิบเอ็ด ตัวนี้เดี๋ยว อ่า เราสามารถ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ จะมาวิ มา มาแนะนำวิธี ต่อเป็น เป็นเสื้อค่ะ คลิปนี้ ก็ขอจบไว้เท่านี้ค่ะ ต้องขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติด ติดตามช่อง อ่า ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ